สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
ไม่ដាក់តាមបាត
គឺទេយោ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ครับ บรรยากาศยามเช้านะพี่น้อง ใส่บาตรเสร็จเมื่อกี้ตั้งกล้องย้อนแสง ติ้งหนัง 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 ติ้งหนัง
នៅ
ยามเช้า <laughs> ยามเช้าพาพี่น้องมาชมทุ่ง <coughs> มาดูความก้าวหน้าของที่ซึ่งอยู่ตรงข้าม บ้านเรานะพี่น้อง ตอนนี้เจ้าของก็ได้ให้วิศวกรรมช่างนะครับ วิศวกรรมช่างทำกำแพงได้สำเร็จ4ล็อกแล้วนะครับ4ล็อกหรือ4ช่องนะครับ ล็อกหนึ่งก็ ถามไถ่เขานะ ค่า <coughs> กำแพง ล็อกหนึ่งก็ 3,000 บาทนะ ทำจนกว่าจะครบไปถึงนู่นนะพี่น้องนะฮะ ก็เริ่มสวยงามนะฮะพอกำแพงเสร็จ ที่ทางก็ดูดีนะฮะ นี่คือเรื่องของที่ มาดูนานะพี่น้องเมื่อวาน ชาวนาโดย พิมิตร ได้เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำเข้านาแล้วนะ มาสูบน้ำเข้านาตรงนู้นนะนาที่2แปลงที่2ที่มีเชือกแดงๆสูบน้ำเข้านาแล้วเขาก็ปักดำซ่อมแซม ว่าเสร็จแล้วนะฮะ <laughs> ซ่อมแซม ที่ขาวๆโบๆนะฮะซ่อมเสร็จแล้ว แต่ซ่อมเสร็จแต่มีน้ำเนี่ยยังโอเคพี่น้องผมเนี่ยซ่อมเสร็จดำเสร็จมีน้ำอยู่ <laughs> แต่วัน เมื่อวานแห้ง วันซ่อมน่ะมีน้ำนะพอผ่านไปอีกวันหนึ่งคิดว่าแต่ฝนพายุจะมาซ้ำเมื่อคืนก็มาแบบโอ้มามืดเลยพี่น้อง ประมาณทุ่มครึ่งนะฮะเกือบ2 ทุ่ม เมฆมามืดช่องนี้นะฮะ แต่มีแต่ลม <laughs> อุตส่าห์ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยคาดหวังไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยกล้าหวังในใจนะครับว่าพระพิรุณไม่แน่นอน <laughs> พระพิรุณนะพระพิรุณจ๋า ไม่สงสารชาวโลกมั่งเลยเหรอไม่แค่เต่าทองหรอกพี่น้อง <laughs> พระพิรุณเนี่ยประชาชนชาวโลกตาดำๆหลายคนหลายครัวเรือนเลยพี่น้อง ฝนเทียมก็กำลังไม่พอนะฮะเพราะว่าท้องฟ้ามันเวิ้งว่างมากนะฮะ ฝนเทียมทำได้แค่ช่วยขัดแก้ขัด แต่รอพายุอาจจะเข้ามาแต่เมื่อวาน <coughs> เห็นข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา เขาบอกว่ามีคลื่นความเย็นพัดผ่านมาจากประเทศจีน ทำให้อุณหภูมิลดลง 2-4 องศา 2-4 องศาไม่รู้จะเย็น <laughs> เย็นแค่ไหนพี่น้องจริงๆความเย็นไม่อยากได้หรอกอยากได้พายุฝน ตอนนี้ wanted นะฮะ wanted ต้องการมากๆคือพายุฝนนะเพราะว่า สงสารแม่โพสพเหลือเกินพี่น้องนะฮะ ที่คนที่มีนาดอนคนที่เป็นนาดอน แม่โพสพท่านก็แข็งแรงนะฮะ เวลาเมื่อวานไปดูแปลงนาที่โคกยางโอ้ย ไม่มีน้ำเลยที่นี่ตกแต่ที่โคกยางไม่ตกเลย ไม่รู้จะทำใจยังไงนะฮะพี่น้องได้แต่ ทนรอทนรอ <laughs> พี่น้องที่มาฟังนะมาดูมาชมนะก็ <laughs> อย่าเพิ่งเซ็งเข่งแล้วกันนะครับอ่ะเรามาว่ากัน อย่างน้อย ก็ได้มาสะสมเสบียงบุญ มีโอกาสมาชมคลิปก็มารับ อนุโมทนาสาธุบุญกุศลจากการใส่บาตรของพวกเรานะครับ ครัวเต่าทอง ชาแนลนะฮะและพี่น้องกัลยาณมิตรเต่าทอง ชาแนลนะฮะร่วมอนุโมทนาสาธุบุญ อริยทรัพย์ทานบารมีด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ เมื่อวานคุณยาย สั่งดินลงมาถมทางทิศใต้ของบ้านเพราะว่า มันลึกนะฮะ